บ้านเดี่ยว สอง ชั้น โซนคลองสามวา ที่ใกล้ทางด่วนเพียง สาม นาที แนะนำโครงการนี้เลยค่ะ หมู่บ้าน Perfect Place รามอินทราวงแหวน บ้านหลังนี้เนื้อที่ ห้าสิบสามจุดสอง ตารางวานะคะ สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำ สอง ที่จอดรถ จะเห็นว่ามีพื้นที่ด้านข้างทั้งสองฝั่งเลยนะคะ เราเข้าไปดูภายในบ้านกันค่ะ เปิดเข้ามาโซนนี้ก็จะเป็นโซนห้องนั่งเล่นนะคะ วางโซฟาขนาดใหญ่ได้ มีทำชั้นวางทีวี built-in ไว้ให้แล้ว ถัดเข้ามาด้านในก็จะสามารถวางโต๊ะทานข้าวได้ค่ะ ห้องทางด้านในห้องนี้ก็จะเป็นห้องน้ำด้านล่างนะคะ ส่วนห้องทางด้านนี้ก็จะเป็นในส่วนของห้องครัวค่ะ เราขึ้นไปดูต่อกันที่ชั้นสองค่ะ ขึ้นมาห้องนี้ก็จะเป็นห้องนอนแรกนะคะ วางเตียงขนาดใหญ่ได้ วางตู้เสื้อผ้าได้ ห้องถัดไปข้างๆกันก็เป็นห้องนอนเหมือนกันค่ะ มีขนาดเท่ากัน ส่วนห้องนี้ก็จะเป็นห้องน้ำด้านบนค่ะ เราเข้าไปดูห้อง Master Bedroom กันค่ะ ห้องนี้ก็จะมีห้องน้ำในตัวด้วยนะคะ มีทำ Walk-in Closet ไว้ สามารถวางเตียงขนาดใหญ่ได้ วางตู้เสื้อผ้าได้ มีระเบียงด้วยนะคะ ใครที่กำลังมองหาบ้านเดี่ยวโซนคลองสามวา แนะนำหลังนี้เลยค่ะ สนใจทัก inbox ข้อความเข้ามาได้เลยนะคะ